ผมดีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ตะกี้ผมเผลอไปกินผลแม็กมาทำให้ผมนั้นเสียผลแสงไป นี่เลยนะครับ ผลแสงไม่มีเลย ซึ่งผมนั้นจะเอาผลแสงกลับมาคืน ซึ่งแน่นอนผมให้กูดคนคนนี้ โอ้ยตายเขามีหมดแล้ว นี่ผมต้องการแสงมากเลย โอ้ฟิน โหให้ตายกาวิตี้ ผมไม่เอานะครับ ซึ่งผมจะเอาแสง โหถ้าเกิดผมไม่ได้ผลแสงคลิปคลิปโอ้ ก็ มันเป็นบังเอิญที่ผมเผลอไปกินผลมากๆแล้วก็ผมต้องชักผลแสงมากินใหม่ซึ่งผมเสียใจมากเลย ต้องเสียผลแสงต้องเสียผลเสียง ต้องเสียผลแสง ให้ตาย นี่เลยนะครับ ไม่มีเลย ผมเสียใจมากเลยนะครับ ซึ่งผมซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่าย ยาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยไม่ทัน ตาย ต่อไปนี้เดี๋ยวผม ผมเมื่อเมื่อผมสุ่มเมื่อผมไป ไปเออนี้ไปเปิดของของขวัญแล้วก็ได้ผลแสงมาเนี่ยผมจะจัดเก็บทันทีเลยนะครับ ไม่ตายแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์นั้นก็แค่นี้นะครับ